สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกคนทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะเอเซียอยู่กันที่บริษัท thorauto นะคะ สาขา 2 นะคะ วันนี้มัดรวมอีโคคาร์นะคะ จัดมาให้ทั้งหมด 6 คันเลยนะคะ ได้รถปี 2019 ขึ้นไปทุกคันเลยนะคะ บอกเลยว่าอีโคคาร์นะคะ ประหยัดน้ำมันนะคะ แล้วก็อัตราการเร่งดีช่วงล่างดีนะคะ มีทั้งรถสีขาวนะคะ แล้วก็สีแดงเลยนะคะ วันนี้จัดรุ่นท็อปรุ่นฮิตมาให้ได้รับชมเลยนะคะ บอกเลยว่าสภาพสวยสภาพเดิมนะคะ โครงสร้างเดิมทุกคันเลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรานะคะมาเริ่มดูนะคะ ตั้งแต่คันแรกของเขากันต่อกันก่อนเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ได้เป็นสีขาวสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นเจ้านิสสันอเมร่านะคะคันนี้ได้รถปี 2020 นะคะ เป็นเครื่อง 1.0e Turbo นะคะ ได้รถปี 2020 นะคะ เลขไมล์แค่ 90,000 กิโลเท่านั้นเองนะคะสำหรับตัวนิสสันนะคะ ข้อดีก็คือประหยัดน้ำมันนะคะ และได้สีขาวสวยๆแบบนี้เลย ไฟหน้าได้multi reflection แบบนี้นะคะ โลโก้เดิมแท้จากโรงงานนะคะ กระจังด้านหน้าเป็นรังผึ้งแบบนี้เลยนะคะ สภาพสวยแน่นอนบอดี้ตัวรถเหลี่ยมสันคมชัดนะคะสำหรับคันนี้ ได้เป็นล้อกระทะนะคะ แบบนี้เลยสภาพสวยนะคะ เดี๋ยวพาชมภายใน ภายในคันนี้ก็จะได้เป็นตัวเบาะผ้าสภาพดีเลยนะคะพวงมาลัย power 3 ก้านนะคะ จอวิทยุเดิมโรงงานแบบนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะแอร์นะคะได้เป็นปรับอนาล็อกแบบนี้เลยสภาพดีนะคะสำหรับคันนี้ภายในได้เป็นโทนสีดำแบบนี้เลย มีโหมดกันล้อลื่นไถลมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ด้านในได้เป็นเบาะผ้านะคะ แบบนี้เลยสภาพดีแน่นอนนะคะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ ได้รถสีขาวแบบนี้นะคะ เป็นเครื่อง 1,000 เทอร์โบ สภาพดีนะคะ กล้องถอยแบบนี้มีมาให้เรียบร้อยโลโก้เดิมแท้จากโรงงานทั้งหมดนะคะคันต่อไปกันเลยนะคะสำหรับคันนี้ได้เป็นเจ้ามาสด้านะคะ เป็น Mazda 2 นะคะ ตัว 1.3 Sport High Connect นะคะ ได้เป็นตัวรองท็อปเลยนะคะ คันนี้ได้รถปี 2019 เลขไมล์แค่ 139,000 กิโลเท่านั้นเองนะคะ ขออนุญาตนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตแจ้งราคาคันนี้นิดนึงนะคะ คันนี้นะคะ ราคา 319,000 บาท เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนเริ่มต้นแค่เดือนละ 6,000 กว่าบาทตลอดอายุสัญญานะคะ และสำหรับคันนี้นะคะได้เป็น Mazda 2 1.3 Sport High Connect นะคะ ได้รถปี 2019 นะคะ กับราคาค่าตัวเพียงแค่ 329,000 บาทเท่านั้นเอง ออปชันมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวพามาดูนะคะ ด้านหน้าได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบนี้เลยนะ ไฟ Daytime Running Light มีให้ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีให้โลโก้เดิมแท้จากโรงงานได้ตัวรถเป็นสีแดงนะคะ ได้เป็นตัวล้อแม็กเทาดำแบบนี้นะคะ เดิมแท้จากโรงงานได้ยางปีใหม่ ๆ ไปใช้นะคะ ขอบ 15 นิ้วแบบนี้เลย กระจกข้างพับและปรับไฟฟ้านะคะ ตัวรถด้านนอกบอดี้ตัวรถเหลี่ยมสันคมชัดแน่นอนนะคะ ภายในก็คุมโทนไปด้วยสีดำแบบนี้ได้เป็นโทนเบาะผ้าเช่นเดียวกัน สภาพเบาะใหม่ๆ ตึงๆเลยนะคะ พวงมาลัย multifunction มี cruise control ให้ด้วยนะคะ ระบบเป็น Engine Start แบบนี้เลยนะคะ จอกลางนะคะ ได้เป็นระบบทัชสกรีนมาพร้อมกล้องถอย ได้เป็นแอร์นะคะ ปรับออโต้ได้นะคะ แล้วก็ได้เป็นเกียร์ออโต้แบบนี้เลย แล้วก็มีโหมดนะคะ มีปุ่มตรงนี้นะคะ ให้ได้ใช้ด้วยนะ เป็นปุ่มควบคุมจอกลางแบบนี้เลยนะคะ มีโหมด sport normal ให้ได้ใช้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้บอกเลยว่าออปชั่นครบๆแน่นอนนะคะ ในงบแค่ 329,000 บาท ตัวเบาะก็สามารถปรับได้แบบนี้เลยนะคะ สามารถเก็บของได้ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ โครงสร้างเดิมทั้งหมดไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีตัดต่อกอใหม่ ด้านหลังมีเซ็นเซอร์ให้ถึง 4 จุดด้วยกันนะคะ แล้วก็เสาอากาศครีบฉลามมีมาให้แบบนี้เลยนะคะ 329,000 บาทเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นแค่ 6,000 เท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวมาดูกันต่อเลยนะสำหรับคันนี้ได้เป็นตัว Toyota Yaris นะคะ 1.2 Sport นะคะ คันนี้ได้รถปี 2022 นะคะ ได้รถปีใหม่ด้วยนะ เลขไมล์แค่ 40,000 กิโลเท่านั้นเองนะคะ มาพร้อมกับสเกิร์ตรอบคันแบบนี้เลย ไฟหน้านะคะก็ได้เป็นแบบ multi-reflector นะคะ ขนาดเป็นลูกแก้ว 3 ดวงแบบนี้นะคะ ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้นะคะ แล้วก็ในส่วนของกระจังด้านหน้าได้เป็นสีดำแบบนี้เลยนะคะ สภาพดีนะคะ ได้เป็นล้อแม็กอลอย two-tone ปัดหน้าเงาแบบนี้เลยนะคะ ได้ยางปีใหม่ ๆ ไปใช้นะคะ สภาพสวยแล้วก็ตัวกระจกข้างพับและปรับไฟฟ้านะคะ เป็นสีดำแบบนี้นะคะ ภายในนะคะก็จะได้เป็นโทนสีดำแบบนี้เลยเบาะผ้ากึ่งเบาะหนังสภาพสวยพวงมาลัย multifunction ควบคุมเสียงนะคะ ผ่านพวงมาลัยได้เลย จอกลางนะคะ ได้ระบบ touch screen มาพร้อมกล้องถอยได้แอร์ระบบออโต้และได้เกียร์ออโต้ด้วยนะคะ ภายในสวยๆแบบนี้เลยนะคะ 419,000 บาท เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนแค่เดือนละ 7,000 กว่าบาทตลอดอายุสัญญานะคะ หากใครสนใจและอยากเป็นเจ้าของนะก็สามารถกดติดตามทักแชท inbox ได้เลยนะคะ 419,000 ไมล์แค่ 40,000 เท่านั้นเองนะคะ สำหรับคันนี้นะคะก็เป็นยาริสเช่นเดียวกันเพิ่งเข้าใหม่เลยนะคะ ได้เป็นตัว Toyota Yaris นะคะ ตัว 1.2 Smart นะคะ เป็นตัวแฮชแบ็ก5ประตูนะคะ ได้รถปี 2023 เลขไมล์แค่ 10,000 กิโลเท่านั้นเองนะคะ บอกเลยว่ารถเข้าใหม่สเกิร์ตรอบคันแบบนี้ สวยๆ แบบนี้ชุดแต่งครบแบบนี้นะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟ daytime running light นะคะ มีมาให้ล้ออลอยปัดหน้าเงาแบบนี้ กระจกข้างพับและปรับไฟฟ้าสีดำนะคะ พาชมภายในนะคะ ใหม่ๆ แบบนี้เข้าศูนย์เช็คระยะตามรอบตลอดได้เบาะหนังเรียบร้อยพวงมาลัย multifunction จอกลาง touch screen ใหญ่ๆ แบบนี้เลยได้แอร์เป็นระบบออโต้และได้เกียร์ออโต้ด้วยนะ ภายในได้โทนสีดำแบบนี้ ไมล์แค่ 10,000 กิโลเท่านั้นเองนะคะ พี่ๆได้เป็นตัวแฮชแบ็ก5ประตูนะ ไมล์แค่ 10,000 กิโลนะ กับราคาค่าตัวคันนี้นะคะ เพียงแค่ 489,000 บาทเท่านั้นเอง ใครชอบจัดได้เลยนะ ใครชอบจัดได้เลย เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นแค่ 8,000 ต้นๆ เท่านั้นเองนะคะ จัดได้เลยนะคะ 489,000 บาท ชอบคันไหนนะคะ แคปทะเบียนมาได้เลยนะ ไปกันต่อเลยนะคะสำหรับคันนี้ได้เป็น Honda City นะคะ ตัว 1.0 S Turbo นะ คันนี้ได้เป็นตัวเริ่มต้นนะ ได้รถปี 2020 นะคะ เลขไมล์ก็วิ่งไปแค่ 72,000 กิโลเท่านั้นเองนะคะ บอกเลยว่าใช้งานน้อยสภาพดีสภาพสวยได้สีขาวแบบนี้เลยนะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟ daytime running light มีให้แบบนี้กระจังด้านหน้าโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของล้อได้เป็นตัวล้อกระทะแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็กระจกด้านข้างนะคะ ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ สภาพสวยแน่นอน ได้เป็นตัว 1.0S นะคะ ราคาค่าตัวเพียงแค่ 389,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ภายในนะคะก็จะได้เป็นโทนเบาะผ้าแบบนี้เลยพวงมาลัย multifunction เรียบร้อยแล้วจอกลางวิทยุเดิมแบบนี้นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้ฟังวิทยุ FM AM ได้ได้เป็นแอร์ระบบอนาล็อก และได้เป็นเกียร์ออโต้แบบนี้นะคะ ระบบเป็น Engine Start เรียบร้อยนะคะ ด้านหลังก็กระทัดรัดแบบนี้เลยนะคะ ได้เป็นโทนเบาะผ้าเช่นเดียวกัน คันนี้นะคะ 389,000 บาทเท่านั้นเอง เครดิตดีฟรีดาวน์นะ ผ่อนเริ่มต้นแค่เดือนละ 6,000 กว่าบาทตลอดอายุสัญญานะคะ พี่ได้ Honda City เครื่องพันโบไปขับนะ บอกเลยว่าสภาพสวยๆ แบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวมาต่อกันเลยนะคะสำหรับคันสุดท้ายนะคะ ได้เป็นตัว Honda City เช่นเดียวกันนะคะ เป็นเครื่อง 1.0 SV Turbo นะคะ ได้ตัวรองท็อปด้วยนะคะ คันนี้ได้เป็นตัว Hatchback 5 ประตูสวยๆ แบบนี้เลยนะคะ ได้รถปี 2021 นะคะ เลขไมล์ก็วิ่งไปแค่ 120,000 กิโลเท่านั้นเอง ด้านหน้าไฟหน้าได้โปรเจคเตอร์ไฟ daytime running light มีมาให้นะคะ กระจังด้านหน้าโครเมียมแบบนี้โลโก้เดิมแท้โรงงานทุกจุด ล้อรอยปัดหน้าเงาแบบนี้เลยนะคะ สภาพสวยได้ยางปีใหม่ๆไปใช้ดอกยางลึกๆเลย กระจกข้างพับและปรับไฟฟ้านะคะ เดี๋ยวพาชมด้านในนะ ด้านในก็ได้เป็นเบาะหนังเรียบร้อยนะคะ ทรงมิกกี้เมาส์แบบนี้เลยสภาพสวยนะคะ สภาพใหม่มากๆคันนี้บอกเลยว่าใหม่จริงๆนะคะพวงมาลัย multifunction รับสายโทรเข้าโทรออกได้เลยนะคะ สั่งการได้แล้วก็ในส่วนของจอกลางนะคะ ได้เป็นจอกลางใหญ่ ๆ แบบนี้เลย touch screen มาพร้อมกล้องถอยแอร์ได้เป็นระบบออโต้และได้เกียร์ออโต้ด้วยนะสำหรับคันนี้บอกเลยว่าใหม่ ๆ แบบนี้เลยนะคะ พี่ๆนะได้เป็นตัวแฮชแบ็ก5ประตูนะคะ เก็บของได้ค่อนข้างเยอะเลย ตัวเบาะสามารถพับได้นะคะ ตัวเบาะพับได้แบบนี้เลยนะคะ คนตัวสูงก็สามารถนั่งได้นะคะ คันนี้ราคาค่าตัว 499,000 บาทเท่านั้นเองได้รถปี 2021 นะคะ หากใครสนใจนะคะ ก็เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นแค่เดือนละ 8,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะ ก็ราคาประมาณนี้เลยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะพี่ๆพอจะถูกใจกันบ้างไหมคะสำหรับตัว Eco Car นะคะ ข้อดีของเขาเลยก็คือประหยัดน้ำมันนะ หากใครชอบหากใครถูกใจนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนหากใครถูกใจคันไหนก็อย่าลืมแคปทะเบียนมาแจ้งกันนะคะ สามารถติดต่อทักแชทได้เลยนะคะ เดี๋ยวขึ้นช่องทางไว้ให้นะคะ อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถออกรถกับเราได้เช่นเดียวกัน มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านเลย หรือใครอยากซื้อสดนะคะ เราก็มีเล่มพร้อมโอนเช่นเดียวกันนะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ